สวัสดีครับ อยู่กับช่อง แน็ต เต้ย Chanal นะครับ วันนี้จะพามาปลูกผักสวนครัว กินเองในที่ทำงานนะครับ ข้างหลังที่ทำงาน นี่ก็เตรียมผักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะมี ผลไม้ <laughs> มีอันนี้ต้นชาแมนะครับ เป็นแตงสีเหลือง แพงมาก แล้วก็อันนี้เป็นแตงโมยักษ์ครับ แตงโมของเกาหลีครับ ขายในมาร์ทประมาณลูกละ 20,000 วอนนะครับ แต่ อยู่นี่ฟรีครับ ปลูกเองอะไรเองเลยครับ นี่ สวยมากเลย เห็นไหมแข็งแรงมากเลยครับ ตอนนี้จะปลูก มีชาแมมี พริก มีมะเขือเทศ แล้วก็พริก อันนี้พริก นี่ต้นพริก อันนี้ ต้น มะเขือดำครับ มะเขือดำนี่ครับ ปลูกมานี่ ก็ผมก็ปลูกไปบ้างแล้วนะครับ ผักของไทย ผักชี แล้วก็ ผักชี แล้วก็อะไร โหระพา เดี๋ยวพาไปดู ก็ตรงนี้เถ้าแก่เขาจะแบ่งให้นะครับ นี่ ส่วนนี้เป็นของ พวกผมหมดเลย นี่ แบ่งให้เยอะมาก ไม่รู้จะปลูกยังไงหมดนะครับ <laughs> ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเถ้าแก่ที่ปลูกถั่วดำ เดี๋ยวผมปลูกผักก่อน ฮะ
มันลงหยอกอยู่ดิ
อะไร
รถเมล์
มันไปลงอยู่สุดหยอกนั่นแหละ เริ่มต้นด้วยแตงโมนะครับ ตรงนี้ ฮะ ปลูกห่างบ้านกี่เซน โอ้มันต้องรดน้ำก่อนนะนี่ โอ้ ก็เดี๋ยวผมจะปลูกชาแม่ต่อนะครับแตงโมปลูกเสร็จแล้ว ปลูกชาแม่ต่อ ชาแม่ก็คือ แตงไทยนะครับ ที่มันสุกมามันจะเป็นแบบสีเหลืองๆเปลือกข้างนอกมันจะเป็นสีเหลืองๆแพงนะครับตัวนี้ 4-5 ลูกนี่ น่าจะประมาณ10,000 กว่าวอนอะ10,000 วอน ถ้าช่วงที่มันแพงๆก็ 20,000 แต่เราปลูกไว้กินเองครับประหยัดดี ออกดอกแล้ว ปลูกไว้2 ต้นพอครับเพราะว่ากินไม่หมด ต่อไปก็จะเป็นมะเขือนะครับ อันนี้คือ มะเขือเทศออกลูกแล้วนี่ นี่ครับไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่า ออกลูกแล้วปลูกแล้วได้กินเลย เดี๋ยวไว้ปลูกทีหลังดีกว่ามะเขือเทศ ปลูกมะเขือปลูกพริกก่อนดีกว่า โอเค พริกก่อน พริกนี่ผมจะปลูกไว้3 ต้นนะครับพริกนี่ พอได้กินเอง โอเคต่อไปก็จะเป็น อันนี้เป็น มะเขือดำ ที่มันแบบเป็นพวงยาวๆครับ เอาไว้ชุบแป้งทอดแล้วก็กินกับมันชุบแป้งทอด แล้วก็เอามาทอดกินอร่อยนะครับ อันนี้นายหมาดเขาขาย ลูกหนึ่งก็น่าจะเขาขาย3 ลูก 3 ลูกประมาณ 3,000 วอนนะครับลูกละ 1,000 วอน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ลูกละประมาณ 26-27 บาท แพงเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยได้กินหรอกครับนานๆทีได้กิน เพราะผมไม่ค่อยชอบกินมะเขือ โอเคต่อไปก็จะเป็นมะเขือเทศนะครับนี่ มะเขือเทศผมจะไว้ปลูกที่หลังเขาเพราะว่า ผมจะต้องเอาเหล็กมาเสียบ มัดกับต้นไว้มันจะได้ไม่ล้มนะครับ ก็เลยต้องปลูกไว้ที่หลังเขา เดี๋ยวไปเอาเหล็กมาก่อน นี่ครับ เหล็ก มีอยู่3อัน มีอยู่3เหล็กมีอยู่แค่3อันครับเพราะฉะนั้นก็ปลูกแค่3ต้นไปก่อน ตอนแรกนี่ผมไม่ชอบเป็นคน ปลูกผักนะครับเพราะผมกลัวเปื้อนมือครับ แต่พอได้มาทำงานอยู่เกาหลีก็รู้สึกว่า มันก็ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ มองไปอีกมุมหนึ่งก็สนุกดีเหมือนกัน อ้าวล้มแล้ว ปักไว้ก่อนเดี๋ยวไปเอาเชือกมามัด โอเค เสร็จต้นหนึ่งแล้ว ไม่ต้องปลูกห่างๆกันหน่อย ก็ถ้าเสียงไม่ถึงถ้าเสียงได้ยินเบาก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ใช้ไมค์ไวเลสครับใช้เป็นไมค์ติดกล้องธรรมดา เสียงน่าจะเบาหน่อย เดี๋ยวไปซื้อไมค์ไวเลสมาใช้ครับเสียงจะได้ชัด ก็สุดท้ายแล้วครับ โอเคเหลือ1ต้นเสียดายเดี๋ยวผมจะปลูกไว้เลยแล้วกัน ก็เดี๋ยวจะไปหาไม้มาใส่เอา ที่จริงใช้เหล็กที่จริงผมใช้เหล็กก็เพราะว่าเพื่อความสวยงามนะครับ ไม่อยากจะใส่ไม้เท่าไหร่ เหล็กนี่ก็ไปขโมยของเถ้าแก่มาเหมือนกัน ทุกอย่างเอามาจากเถ้าแก่หมด โอเคเดี๋ยวไปหาเชือกมามัดมะเขือก่อน นี่นะครับ ให้ดู นี่ เดี๋ยวผมจะซูมไปให้ดูใกล้ๆหน่อย นี่ครับ น่าจะไม่นานก็น่าจะได้กินแล้วแหละลูกมะเขือเทศนี่ผมจะปลูกไว้ทำต้มยำ กับผัดเปรี้ยวหวาน นี่เป็นมะเขือดำ นี่ครับ นี่ก็เป็นพริกครับ อันนี้เป็นพริกเม็ดใหญ่นะครับเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวมันรอมันออกเม็ดมาก่อนเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดู นี่ อันนี้ออกดอกแล้วไม่นานก็จะเป็นผลให้เราได้กิน โอเค เดี๋ยวไปหาเชือกก่อน ก็เดี๋ยวขอมัดเชือกกับ ต้นมะเขือเทศไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำมาลดแล้ว ขอให้ได้กินไวๆนะครับเนี่ย ขี้เกียจไปซื้อละ ซื้อของใช้ในเกาหลีก็หมดเยอะเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าแบบ หมดน้อยๆเดือนหนึ่งหมดเดือนหนึ่งถ้าเราแบบซื้อทุกอย่างนี่ ประมาณ10,000 กว่าบาทนะ ทั้งขนมทั้งอะไรด้วยนะ อันนี้นี่ผมไม่เคยปลูกนะครับ ผมเพิ่งมาเป็นกับการปลูกผักอยู่เกาหลีนะครับว่าจะต้องปลูกไงปลูกไง ว่าอยู่ไทยผมไม่เคยปลูกผมซื้ออย่างเดียว อันนี้ผมเห็นคนเกาหลีเขาทำไงผมก็เลยทำตาม ประหยัดดี อุ้ย โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมัดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเอาบัวมารดน้ำ เราจะรดให้หมดเลยเราจะรดให้หมดเลยครับ รดให้หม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 ดไปนู่นเลย <laughs> ก็โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูแปลงผักเล็กๆของผมนะครับ ก็ ปลูกพอจะได้กินเองนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไปแล้วครับ